เออมานิดๆเองค่ะ ก็วันนี้เออถือว่าเป็นตัวแทนของโคบี้ก็แล้วกันจริงๆในเรื่องก็คือมีเพื่อนๆมาครบหมดเลยอะค่ะ
อ่าใครอยากในเรื่องเรารับบทเป็นตัวเองหรือเป็นใครยังไงคะ
ฝากด้วย รับบทเป็นตัวเองเลยค่ะ เป็นแบบงงๆด้วยนะ ก็คือไม่เคยแบบว่ารับบทเป็นตัวเองที่แบบว่าก็คือพอเข้าอุ๊ยบอกได้นิดนึงนิดนึงก็คือพอเหมือนเข้าไปพี่เคนพี่แอนก็จะแบบเอาแมทเอามิวเอาแต้ว
เออ
มินเตอร์อะไรแบบนี้เลยค่ะ
เป็นแก๊งโคบี้ในเรื่อง
ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่มีบทอะไรให้เลยใช่ไหม
แต่ว่า
ค่ะ มีค่ะ แต่ว่าก็นอกบทไปเยอะเหมือนกันค่ะ
เป็นไงคะแบบเหมือนเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นละครพร้อมเพื่อน
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ ตื่นเต้นนะคะ ตอนแรกตื่นเต้นว่าแบบเฮ้ยนี่คือพี่แอนพี่เคนเลยนะถึงแม้ว่าจะไปแบบว่าตอนสองตอนเพราะเออฉากสองฉากเพราะตอนหนึ่งไม่ได้ถ่ายนาน
เออ
เรียกชื่อไม่ถูกแล้ว ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากแบบว่าต้องทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอเจอพี่เคนพี่เคนก็เหมือนมาแบบดูว่า แมทตื่นเต้นหรือเปล่าไม่แน่ใจก็คือมาละลายพฤติกรรมแบบว่าแมททำอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ฝากด้วยนะคะ เพราะว่าในฉากคือแบบมันมันจะเป็นเล่นนอกบทจริงๆอะค่ะ สนุกมากแล้วก็ตลกมากด้วย
แต่พอได้รับเชิญแล้วหลายคนก็อยากเห็นละครแมทจะยอมกลับมาเล่นละครไหมคะ
ค่ะ ก็เอมไม่แน่ใจว่าบอกได้หรือยังตอนนี้รับรับแล้วหนึ่งเรื่อง
อ๋อรับแล้วนะ บทเรื่องยังไงเอ่ยทำไมถึงยอมรับเรื่องนี้อ่ะ
ก็ก็เป็นบทที่ที่ไม่เคยเล่นเลยค่ะ แล้วก็ เป็นอะไรที่แบบว่า น่าน่าน่าตื่นเต้นที่จะแบบว่า
เออ
เอ๊ะ จะรับบทนี้ดีหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวรอให้ทุกอย่างลงตัวกว่านี้นิดนึงก็เดี๋ยวน่าจะน่าจะได้ทราบ
คือแสดง
มีแผนเริ่มถ่ายเมื่อไหร่อะคะมีแผนเริ่มถ่ายเมื่อไหร่
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่เปิดกล้องเลยค่ะ บทยังมาแบบไม่ไม่กี่ตอน น่าจะอีกสักพัก
แต่ได้ แต่ได้เห็นใช่ไหมว่าแฟนๆเรียกร้องก็อยากเห็นละครเราอะไร
ค่ะ ก็ขอบคุณเสมอเลยค่ะสำหรับทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็รอดูละครอยู่ค่ะ
ก็เรื่องนี้ที่รับเพราะว่าสิ่งสิ่งสิ่งหนึ่งที่ที่ไม่ค่อยกลับรับเพราะว่าเราอยากดูบทนี้ใช่ไหมว่าให้ตัดสินใจอยากที่เราอยากเล่นเรื่องนี้
ก็เออมันก็หลาย ๆ เรื่องอะค่ะหลายๆเรื่องที่ที่หมายถึงว่าตอนนี้ต้องต้องดูแล้วก็ต้องตัดสินใจว่าจะจะจะพร้อมเล่นหรือเปล่า
เรียกว่าเป็นการ comeback ในรอบสองสามปีป่ะสามสี่ปี
ค่ะสามสามกว่าปีได้
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะเราไม่ได้เล่นมานานเนาะ
ค่ะ
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไม่ได้เล่นมานาน
ก็ตอนนี้มันยังที่บอกยังไม่เริ่มขั้นตอนเลยค่ะ ก็เดี๋ยวต้องดูว่าน่าจะมีได้เคาะสนิมกันสักพักเหมือนกันค่ะ
บอกบอกได้หรือยังคะพระเอกคือใคร
ยังบอกไม่ได้ เพราะว่าก็ยังไม่แน่ใจด้วยค่ะ
แมทขอแซวล่าสุดที่ ที่แบบลงรูปชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยแล้วคนแบบชมว่าหุ่นดีอะไรเงี้ยเออ
เราบอกว่าหลบแม่ให้ไลค์กันเบาๆ
ใช่ใช่จริงๆอ่ะคือแมทน่าอยากลงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมั่นใจในหุ่นตัวเอง แล้วก็ คือก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าตัวเองยังแบบไม่ได้โตพอที่จะแบบกล้าลงอะไรอย่างเงี้ยคือ จริงๆแบบช่วงซัมเมอร์จะมีพี่ๆหนังสือติดต่อมาเยอะมากให้แบบพร้อมหรือยังถ่ายชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วแบบแอบอยากถ่ายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เห็นในในอินสตาแกรมก็คือมีพี่ๆส่งชุดมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยใช่
สแกรม อ๋อรีวิวค่ะแต่ว่า feedback ดีนะคนชมเยอะว่าแบบ
แล้วแม่
นานๆที
strong อะไรเงี้ย
ใช่นานๆก็ขอหน่อยนานๆทีเพราะแบบอยากมีชุดว่ายน้ำเก็บไว้สวยๆเหมือนกัน
อะไร
แล้วแม่ตกลงแม่เห็นยัง
แม่เห็น แม่แม่ก็ทักแบบว่า เออส่งมาจิกทั้งข้างนอกและข้างหลัง
แล้วแล้วเพื่อน
แม่ไม่อยากให้ลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ตามสไตล์คุณแม่คนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างแบบว่าอยู่
ไม่แล้วก่อนลงให้ผู้จัดการดูก่อนนะว่าลงได้ไหมอะไรอย่างงี้
ก็นิดนึงอะค่ะแต่ว่าเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะว่าบางทีเราดูว่าเออเราเหมาะสมแล้วนะอะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็ให้หลายๆคนดูไม่ใช่ให้มีคนดูคนเดียวแบบไปเที่ยวกับมิวก็ให้มิวช่วยเช็คด้วยว่าแบบเออมันดูน่าเกลียดไปหรือเปล่ามันโป๊ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแก๊งเฟอร์บี้ว่าไงบ้างคะแบบสวยชมหรือว่ายังไงบ้างแบบมีบัฟไหมเอ่ย
แซวไหมแซวไหม
ไม่มีบัฟกันแต่ว่าพวกเราจะให้กำลังใจกันเสมอในกลุ่มอยู่แล้วค่ะว่าแบบเออพอคนนี้ไปทำงานนู้นงานนี้มาก็จะเอ้ยอันนี้สวยนะแต่งหน้าสวยนะทำผมสวยนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าทริปหน้าอาจจะมีอีก
ก็มี มีมีได้ค่ะมีได้
ต้องแอบแม่ลงอีกไหมอ่ะ
ได้เหรอ
เปิดตัวเลยละกันเปิดตัวเลยละกัน
ถามอีกเรื่องนึงเรื่องเต้ยตอนนี้เพื่อนทุกคนโดนถามหมดแล้ว รู้รู้ข่าว
นึกว่าจะรอดแล้วเนี่ย
อ่าหนุ่มหนุ่มที่เป็นข่าวกับ
อ๋อพี่เต้ยเออ
เต้ยอะไรอย่างเงี้ย เราได้รู้เรื่องไหม
ขอคำถามเลยค่ะ
อ๋อคืออย่างนี้ว่าเออหรือเต้ยได้มาเล่าให้ฟังไหมคะหรือยังไงเอ่ย
ก็รู้พร้อมๆกันค่ะ
อ่าเรา
แสดงว่าที่ผ่านมาเขาเก็บเป็นความลับ
จริงๆแม่แมทรู้สึกว่าเต้ยเขาคงไม่ได้ต้องการจะเก็บความลับนี้เป็นความลับอะไรเงี้ยแต่แมทเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่เขาพร้อมอะค่ะเขาเขาก็คงจะพูดเองอะ
ค่ะแต่ว่าก็น่ารักดีเนาะที่ที่ดูในโซเชียลเหมือนกัน
ค่ะแต่แต่ใช่แต่พวกเราก็เห็นเท่าพี่ๆเห็นเท่าทุกคน
เรา แต่เราแต่เรายังไม่เคยเจอใช่ไหมหมายถึงว่าตัวแมทเอง
ก็เจอบ้างค่ะเจอแบบแบบบ้าง
อ่า
เป็นยังไงบ้างเขาดูเขาดูน่ารักเหมาะสมกันยังไงบ้าง
เจอแบบแวบๆเลยอ่ะอืมเจอแวบๆยังยังไม่ได้เคยแบบว่านั่งนั่งโต๊ะทานข้าวพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูดูเพื่อนสดใสขึ้นไหมคะพอมีคนคุยด้วย
โอ้เต้ยสดใสอยู่แล้วเต้ยเต้ยเขาเป็นความสดใสเขามีทัศนคติที่ดีอยู่เสมออยู่แล้วค่ะเขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
แสดงว่าหลังจากนี้ไปไหนก็จะได้มีคนคู่แล้วเพราะเมื่อก่อนเต้ยเป็นคนเดียวที่โสด
แล้วว่าครบคู่อะ
ไม่รู้ว่าเขาจะจะมาหรือเปล่าเออต้องรอลุ้นเหมือนกัน
มีเพื่อนเพื่อนจะเรียกว่าอาพามาเปิดตัววันไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้นัดเลยเนี่ยตอนเนี้ยทุกคนคือแบบ
อ่า อ่ะก็ถือว่าแสดงความยินดีกับเพื่อนอีกครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ